โยไค คือสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ และเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ หรือที่เราเรียกกันว่าภูตผีปีศาจนั่นเอง ในสมัยโบราณ คนญี่ปุ่นมักมีความเชื่อว่าในทุกสรรพสิ่งบนโลก เช่นต้นไม้ก้อนหิน หรือสัตว์ต่างๆ นอกเหนือจากมนุษย์จะมีดวงวิญญาณสิงสถิตอยู่ โดยโยไคก็คือสิ่งมีชีวิตที่กลายร่างมาเป็นสิ่งต่างๆ เหล่านั้นนั่นเอง ตัวอย่างโยไคชื่อดังที่เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้าง ก็อาทิเช่น กัปปะ เทนงู โอนิ ทานุกิ เป็นต้น ซึ่งบางครั้งโยไคสามารถปรากฏตัวอยู่ในรูปร่างมนุษย์ และปะปนอยู่กับผู้คนได้ หรืออาจจะปรากฏตัวในรูปแบบอื่นๆ ที่มนุษย์ทั่วไปไม่สามารถมองเห็น โอนิคือหนึ่งในโยไกญี่ปุ่น ที่มีความหมายว่าภูตผีปีศาจที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายมนุษย์ แต่ร่างกายใหญ่โตเหมือนยักษ์ มีเขาคล้ายวัว มีเขี้ยวเล็บคมกริบ มีผิวหนังสีแดงหรือสีฟ้า ใบหน้าบูดบึ้งดุร้าย มีหนวดมีเครา มันมักจะสวมใส่เสื้อผ้าลายเสือหรือหนังสัตว์ มีอาวุธเป็นกระบอง เรียกว่าคานาบุ ไว้สำหรับล่าเหยื่อ พวกมันมักอาศัยอยู่ในถ้ำหรือในป่าเขา และออกมาหาอาหาร และหนึ่งในนั้นก็อาจเป็นมนุษย์ที่บังเอิญโชคร้าย พบเจอมันตอนกำลังออกล่าพอดี อสูรกายในรูปแบบยักษ์ มักโผล่อยู่ในตำนาน หรือเรื่องเล่าต่างๆมากมายทั่วโลก อย่างเช่น ออก ในนิยายเทพปกรณัมกรีก หรือโทรลในตำนานนอร์ส ในแถบสแกนดิเนเวีย เทนงูเป็นทั้งโยไคหรือเทพในความเชื่อของชาวญี่ปุ่น มีรูปร่างเป็นคนที่มีปีก มีจมูกยาว บ้างก็มีปากเป็นจะงอยเหมือนปากนก แต่งกายคล้ายนักบวช มีความคล้ายคลึงกับครุฑในความเชื่อของไทยและอินเดีย สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ เรียกพายุได้ เชี่ยวชาญมนต์มายา และวิชาแปลงกาย มีพละกำลังมาก ทั้งยังเจนจัดด้านการรบ ตามความเชื่อแล้ว เทนงูมีแต่เพศผู้ จะอาศัยอยู่ในป่าลึก เป็นผีที่คาดเดาไม่ได้ อีกทั้งมันยังเชื่อว่ามนุษย์ไม่ควรมีอำนาจมากเกินไป เหตุการณ์การประท้วงหรือสงครามในสมัยก่อน จึงมักโทษว่าเป็นฝีมือของเทนงู ที่เป็นคนปล่อยข่าวลือ จนทำให้เกิดความขัดแย้งกันภายในหมู่มนุษย์ กัปปะเป็นโยไคที่มาในรูปแบบสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำซึ่งมีมาช้านานในนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่น โดยที่กัปปะจะมีภาพลักษณ์ในฐานะโยไคอันแสนซุกซน ทั้งยังชื่นชอบแตงกวาและซูโม่ ถึงจะมีร่างกายที่เล็กแต่ก็มีความแข็งแรงกว่ามนุษย์ โดยทั่วไปกัปปะจะมีสีเขียวและมีจานน้ำเล็กๆบนหัวโดยจะมีความสำคัญต่อการรักษาพละกำลัง กัปปะมีนิสัยที่ขี้เล่นและอยากรู้อยากเห็นซึ่งบางครั้งก็เป็นอันตรายกับมนุษย์ มีเรื่องเล่าอยู่เสมอ ว่ากัปปะมักจะหลอกล่อให้คนลงไปเล่นในน้ำและลากลงไปในน้ำจนสิ้นใจ เดิมทีกัปปะเป็นเทพที่ดูแลแม่น้ำลำคลอง แต่เมื่อมนุษย์เลิกนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กัปปะเลยตกชั้นเป็นเพียงภูตผีธรรมดา คิสึเนะ เป็นหนึ่งในโยไคที่มาในรูปแบบสุนัขจิ้งจอก มักพบบ่อยครั้งในเรื่องเล่าตำนานของชาวญี่ปุ่น ซึ่งเชื่อว่าเป็นสัตว์ที่มีไหวพริบและวิชาอาคม รวมถึงการจำแลงแปลงกายเป็นมนุษย์ คนญี่ปุ่นยังมีความเชื่อว่ายิ่งคิสึเนะมีหางมากเท่าไหร่ก็ยิ่งหลักแหลมและทรงอำนาจมากเท่านั้น อีกทั้งคิสึเนะยังมีภาพลักษณ์เป็นผู้ส่งสารของเทพอินาริซึ่งเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์พืชพันธุ์ธัญญาหารและความมั่งคั่ง จึงทำให้ผู้คนมักบูชาคิสึเนะเพื่อเสริมดวงชะตาและเงินทองซึ่งมักจะนิยมบูชาเครื่องรางจากศาลเจ้าฟูจิมิอินาริ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าเทพอินาริได้สถิตอยู่ จึงทำให้ผู้คนมากมายได้เดินทางมาเคารพกราบไหว้บูชาจวบจนถึงปัจจุบัน ทานุกิหรือแรคคูนญี่ปุ่น เป็นโยไคที่สามารถแปลงร่างเป็นคนได้ โดยการนำใบไม้วางไว้บนหัวและท่องคาถาแปลงกายมีลักษณะตัวอ้วนกลมชอบพากันร้องเพลงเต้นรำและตีพุงกลมๆของมัน ในงานเทศกาลรำวง กล่าวกันว่าพวกตัวทานุกิชอบมาปรากฏตัวในคืนวันเพ็ญในฤดูเก็บเกี่ยวที่สนามของวัดคิซาระสุในจังหวัดชิบะ อีกทั้งทานุกิ ยังเป็นโยไคที่ชอบดื่มเหล้าสาเก แต่จะไม่ซื้อเหล้าสาเกให้เปลืองเงิน แต่จะใช้วิธีการแปลงร่างและหลอกเอาเหล้ามาดื่ม มีนิสัยรักสนุก และจะชอบหลอกมนุษย์ด้วยการแปลงลูกอัณฑะของตัวเองให้มีขนาดใหญ่ ภาพลักษณ์ที่เห็นกันบ่อยๆนั้นทานุกิจะมีพุงป่อง สวมหมวกไม้ไผ่ใบใหญ่สะพายขวดเหล้าสาเก มืออีกข้างถือตั๋วเงินที่ไม่เคยใช้ ซาชิกิวาราชิคือตำนานโยไคที่ถูกเล่าสืบต่อกันมาในภูมิภาคโทโฮคุ โดยรูปร่างของซาชิกิวาราชินั้นจะดูคล้ายเด็กที่สวมกิโมโนอยู่ และมักจะอาศัยอยู่ตามบ้านเรือนของผู้คน ความพิเศษของโยไคตนนี้คือเชื่อกันว่า บ้านหลังใดที่ได้ซาชิกิวาราชิเข้าไปอาศัยอยู่จะมีความเจริญรุ่งเรือง ส่วนบ้านใดที่ซาชิกิวาราชิเดินผ่านไปจะตกอับ ในระยะหลังมีการนำเสนอเรื่องราวของบ้านที่มีซาชิกิวาราชิอาศัยอยู่ไปตามรายการทีวีและสื่อต่างๆ ทำให้เหล่าเซเลบและดาราดังตามมาพักกันเป็นจำนวนมาก บ้านพักเหล่านั้นจึงกลายเป็นบ้านพักยอดฮิตไปในที่สุด เนโกมาตะ หรือโยไคที่มาในรูปแบบน้องแมว โดยมีตำนานเล่าว่าเมื่อแมวบางตัวมีอายุมากก็มักจะมีตบะสูง แล้วกลายเป็นแมวผีที่เรียกกันว่าบาเกเนโกะ ซึ่งมีหลายวิธีที่มันจะสามารถกลายเป็นบาเกเนโกะได้ และเมื่อหางมันแยกออกเป็นสองหาง มันถึงจะพัฒนาเป็นเนโกมาตะ ซึ่งเนโกมาตะสามารถขยายตัวได้ถึงหนึ่งเมตร และส่วนมากจะเดินด้วยขาหลังสองขา เนโกมาตะเป็นผีที่ไม่ยอมให้ใครมาดูถูก ถ้าใครปฏิบัติกับมันไม่ดี มันจะจดจำอย่างฝังใจ และเชื่อกันว่าการเต้นรำของเนโกมาตะสามารถควบคุมคนตายได้ จึงมีความเชื่อบางอย่างที่จะตัดหางของแมวออก เพื่อป้องกันไม่ให้มันกลายเป็นเนโกมาตะ ฟุตาคุจิโอนนะ ผีกาฝาก ผู้หิวโหยตลอดกาล ฟุตาคุจิโอนนะ เป็นผีกาฝากที่มักเกิดขึ้นกับผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ภายนอกของมันดูเป็นผู้หญิงธรรมดาทั่วไป แต่หากเปิดเส้นผมที่บดบังเอาไว้ด้านหลังศีรษะออก จะเผยให้เห็นปากกว้างที่เต็มไปด้วยฟัน และมันยังสามารถใช้เส้นผมที่ยาวรวมกันให้เป็นเกลียว เพื่อหยิบจับอาหารมากินอย่างเอร็ดอร่อย ตามตำนานเล่าว่า ฟุตาคุจิโอนนะถือกำเนิดมาจากคำสาปแช่งอันแสนชั่วร้าย ที่ใช้ลงโทษชายหรือหญิงที่หัวใจเต็มไปด้วยความละโมบ สำหรับวิธีตรวจสอบว่าผู้หญิงคนใดได้กลายเป็นฟุตาคุจิโอนนะ ก็ให้สังเกตดูว่าหากปริมาณอาหารในห้องครัวได้หายไปอย่างผิดปกติ นั่นก็หมายความว่าผู้หญิงของบ้านนั้นได้กลายเป็นฟุตาคุจิโอนนะไปแล้ว คารุระ พญาครุฑล้างบาปแห่งประเทศญี่ปุ่น คารุระเป็นเผ่าพันธุ์เทพมารที่มีขนาดมหึมา มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ มีผิวสีแดงและทอง มีศีรษะกับปีกเหมือนกับนกอินทรี พ่นลมหายใจออกมาเป็นเปลวไฟ เมื่อคารุระกระพือปีก จะทำให้เกิดเสียงที่ดังดูคล้ายฟ้าร้อง บังเกิดลมกรรโชกแรง ถล่มจนบ้านเรือนพังพินาศ และมีฝุ่นคลุ้งปกคลุมไปทั่วเมือง ทำให้เมืองตกอยู่ในความมืดมิด ต้นกำเนิดของคารุระมาจากการุดา เทพในศาสนาฮินดู ที่มีลักษณะเป็นนกอินทรียักษ์ ข้ารับใช้ของพระวิษณุ เมื่อตำนานได้ถูกหลอมรวมเข้าด้วยกัน ทำให้กลายมาเป็นสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งคำว่าคารุระก็เป็นการออกเสียงของคำว่าการุดาในแบบของชาวญี่ปุ่นนั่นเอง คิริน กิเลนศักดิ์สิทธิ์ สัตว์ในตำนานที่น่าเกรงขามของประเทศญี่ปุ่น คิริน หรือกิเลน เป็นสัตว์ในตำนานที่พบเห็นได้ยาก น่ากลัวและทรงพลังมากที่สุด เชื่อกันว่าพลังอำนาจของคิริน อาจมากที่สุดในบรรดาสัตว์เทพของเอเชียตะวันออก คิริน เป็นสัตว์เทพที่มีความสง่างาม มีลักษณะคล้ายกับกวาง มีเกล็ดมังกรปกคลุมเอาไว้ทั่วร่างกาย หางเหมือนวัว มีขนแผงคอที่ปกคลุมด้วยเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สว่างไสว เนื่องจากคิรินเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ และเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ จึงมักถูกนำไปใช้เป็นตัวแทนของความดี ส่วนใหญ่มักจะพบคิรินในงานแกะสลักและภาพวาด อันเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงความคุณธรรมและปัญญา ในศาลเจ้าและวัดทั่วประเทศญี่ปุ่น โฮโอ วิหกสวรรค์ในตำนานของประเทศญี่ปุ่น โฮโอ เป็นสัตว์ในตำนานที่มีความสวยงามเหมือนกับนกฟีนิกซ์ มีจะงอยปากเหมือนไก่ กรามเหมือนนกนางแอ่น หัวเหมือนไก่ฟ้า คอเหมือนงู หลังเหมือนเต่า ขาเหมือนนกกระเรียน และมีหางเหมือนกับนกยูง นอกจากนี้โฮโอยังมีสีสันสดใสทั้งห้า อันได้แก่ ขาว ดำ แดง เหลือง น้ำเงิน การปรากฏตัวของโฮโอ เชื่อกันว่าเป็นลางดี และยังหมายถึงการเริ่มต้นของศักราชใหม่ วิหกโฮโอ ยังเป็นหนึ่งในสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับความเคารพนับถือมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่น เป็นรองแค่เพียงคิริน อย่างไรก็ตาม ในแง่ของพลัง มันถือว่าเป็นนกศักดิ์สิทธิ์ที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุด อาชูรา เทพนักรบปีศาจผู้กระหายความรุนแรง อาชูราเป็นหนึ่งในเทพนักรบปีศาจของญี่ปุ่นที่น่าสะพรึงกลัว โดยพื้นฐานแล้วอาชูรามีลักษณะภายนอกที่คล้ายกับมนุษย์ ทั้งขนาดและรูปร่าง เพียงแต่จะมีหลายศีรษะและแขน รวมไปถึงพละกำลังในการทำลายล้าง ที่เรียกได้ว่าน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก บางครั้งอาชูราถูกเคารพในฐานะของเทพเจ้า แต่ในบางครั้งก็ถูกมองในฐานะของปีศาจร้าย อาชูรามีชีวิตอยู่เพื่อการต่อสู้ อีกทั้งยังหลงไหลในสงครามและการทำลายล้าง สาเหตุที่ทำให้เหล่าอาชูรามีพฤติกรรมเช่นนั้น เป็นเพราะถูกครอบงำด้วยความโกรธ ความโลภ และความรุนแรง จึงทำให้พวกอาชูราต้องต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลา และไม่เคยได้อยู่อย่างสงบสุข ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมอยู่จาก Dark History ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ